เอสเธอร์ครับถามถึงที่ชอนโพสต์ถึงเราแล้วก็มีการแท็ก
ค่ะ <chuckles> รูปไหนอ๋อที่คำยินดีใช่ไหมคะ ก็ไม่อะไรนะคะเพราะว่ารูปนั้นเนี่ยเป็นรูปที่หนูลงด้วยค่ะก็คิดว่าน่าจะเป็นแบบว่าหลังจากที่ไม่ได้เจอกันนานแล้วก็กลับมาเจอกันร่วมงานกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ยินดีที่ได้พบเจอตามที่เขาเขียนในแคปชันนะคะใช่
หลายคนก็มองว่าเหมือนเขาเป็นการแสดงความยินดีที่เราเหมือนแบบเปิดตัวคุยกับเคนอะไรอย่างนี้
โอ๊ยหนูว่าไม่ใช่หรอกไม่ใช่เลยค่ะก็น่าจะตามที่เขาเขียนแหละใช่ใช่ค่ะ
เขามีแอบแยบถามถึงแบบเรื่องชีวิตความของเราไหมคะ
อ๋อไม่มีเลยค่ะคือในเวลางานเราก็คุยแค่แบบว่าเรื่องทั่วไปเรื่องแบบสัพเพเหระเป็นยังไงบ้างไปเกาหลีแล้วก็ทำงานกันมากกว่าไม่ได้มีการคุยถึงเรื่องส่วนตัวเลยใช่
กับการมากลับมาทำงานกับพี่ชอนอีกครั้งหนึ่งนี่เป็นยังไง
ดีใจดีใจค่ะทุกครั้งที่ได้กลับมาทำงานกับพี่ชอนก็ดีใจเพราะว่าเราห่างหายไปจากปิดกล้องละครไปเราก็ไม่ได้เจอเลยเราไปเกาหลีมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะกลับมาเจอเขาก็เป็นคนแรกที่เราแบบว่าเริ่มทำงานด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างแฟนๆคู่จิ้นบ้านเราเองว่ายังไงบ้างคะได้เราได้แบบ
ก็เขาก็เชียร์แล้วก็บอกว่าเฮ้ยเมื่อไหร่หนังสือจะออกอยากที่จะแบบว่าซื้อแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็มีการ repost รูปอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ดีค่ะเขาก็เชียร์กันค่ะ
จริงๆแล้วความสนิทสนมของ
เอสเธอร์กับ
กับชอนเนี่ยมันยังเหมือนเดิมไหมครับ
เหมือนเดิมค่ะใน part การทำงานของเรายังเหมือนเดิมก็คือพูดคุยปกติไม่ได้รู้สึกว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไม่ได้มากขึ้นหรือน้อยลงค่ะยังเหมือนเดิม
พอเราเปิดตัวกับเคนแบบนี้พี่ชอนดูห่างๆเราไหมคะ
ไม่ไม่เลยค่ะเพราะปกติแล้วเราก็ใน part ของการทำงานเราก็เจอกันในแค่ใน part ของการทำงานอยู่แล้วค่ะใช่เราไม่ได้มีการคุยถึงเรื่องส่วนตัวเลย
แต่เรียกว่าเราต้องเว้นระยะห่างกันมากขึ้นไหมคะเพราะว่าเป็นความ
เหมือนเราก็มีคนรู้ใจ
ความสัมพันธ์ที่ชัดเจนมากขึ้นแล้วเลย
อุ๊ยปกตินะคะก็เหมือนเดิมเหมือนเดิมเลยค่ะคือเราทำงานยังไงก็อย่างงั้นเราเจอยังไงก็อย่างงั้นค่ะไม่ได้มีการแบบว่าเฮ้ยต้องเว้นความสัมพันธ์ให้ห่างมากขึ้นหรือว่าให้สั้นลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ค่ะ
ตอนนี้กับเคนเป็นไงบ้างคะ
เห็นล่า
ดีดีค่ะดีค่ะ
เห็นล่าสุดมีการแบบคอมเมนต์ใน
อย่างล่าสุด
Instagram แล้วทุกคนก็อุ๊ยหวานจังเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่พี่เขาไปเที่ยวค่ะก็เลยมีการแบบว่าคอมเมนต์แซวกันในไอจีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เหมือนคนก็แซวบอกว่าเอ๊ะเอสเธอร์ทนคิดถึงพี่เขาไม่ไหวเลย
<laughs> อ๋อ ก็อยู่ไกลค่ะเขาอยู่ไกลด้วยแล้วเราก็อยู่นี่ก็เหมือนแบบว่าก็คอมเมนต์ทักทายกันแซวกันปกติค่ะ
เรียกว่าหวานข้ามประเทศเลยเนาะ
เฟซทง FaceTime อะไรอย่างงี้ไหม
อะไรนะคะ
FaceTime อะไรอย่างงี้บ้างไหม
FaceTime ก็มีบ้างค่ะมีบ้างโทรคุยกันก็เป็นปกติค่ะใช่
เรียกว่าส่งก่อนเข้านอนเนี่ยเหรอฝันดี
อ๋อก็ต้องมีบ้างนิดหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ค่ะ
พี่เคนตอนนี้ถือว่าเป็นคนพิเศษของเอสเธอร์ไหม
ก็ระดับหนึ่งค่ะก็ถือว่าเราให้กำลังใจกันเราคุยกันไปเรื่อยๆมีเรื่องอะไรก็ปรึกษากันดีกว่าค่ะใช่
แฟนๆว่ายังไงบ้างพอแบบเห็นคอมเมนต์น่ารักๆหรืออะไรอย่างงี้ของเรา
ค่ะ เขาก็มีคอมเมนต์มาแซวอะไรอย่างงี้นะคะแต่ว่าแต่ละคนเขาก็น่ารักเขาก็ขำๆดีค่ะเห็นเราแบบแซวกันผ่านไอจีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอสเธอร์ก็เหมือนแบบไม่มีกั๊กกับความสัมพันธ์ครั้งนี้เลยคราวนี้
ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันก็ปกติอะค่ะใช่ค่ะ
แต่มันมีกระแสด้านลบมาเหมือนกันว่าเราประกาศเปิดตัวกับพี่เคนแล้วก็เรื่องแต่งงาน
โอ๊ยไม่จริงเลยค่ะไม่จริงเลยเพราะว่าจริงๆแล้วหนูกับพี่เคนเคยร่วมงานกันมานานมากแล้วแล้วก็ไม่ได้มีโอกาสได้แบบว่าไม่ได้คิดว่าจะได้มาเจอกันด้วยมาเหมือนแบบว่าโลกมันค่อนข้างกลมด้วยค่ะเพราะว่าเขาก็อยู่คนละช่องอะไรอย่างเงี้ยก็เราก็ไม่ได้เจอกันเลยแล้วก็เพิ่งมาเจอแบบเมื่อปีนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขากลับมาจะมีของฝากอะไรให้เราไหมคะ
โอ้อันนี้ไม่แน่ใจเลยค่ะใช่ค่ะ
แต่เหมือนมีข่าวว่าจริงๆพี่เคนเขาปลื้มเราตั้งแต่ตอนที่แบบอยู่ช่องเดียวกันแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก็ขอบคุณขอบคุณค่ะอันนี้เราไม่รู้เลยค่ะ
กดดันไหมครับหลายคนจับตาคู่เราเป็นแบบเยอะมาก
จริงๆก็กดดันนะคะเพราะว่าเรายังไม่เคยแบบว่ารู้สึกว่า เฮ้ยมันมีคนแบบค่อนข้างจับตามองแล้วก็ค่อนข้างแบบว่าติดตามอะไรมากขนาดเนี้ยก็รู้สึกเป็นอีกความรู้สึกหนึ่งอะค่ะแต่ว่าก็ไม่ได้กดดันอะไรแบบซีเรียสขนาดนั้นก็ถ้ามีคนชอบก็ดีก็ขอบคุณค่ะ
ค่อยๆพัฒนา
ใช่เราค่อยๆเป็นค่อยๆไปดีกว่าค่ะใช่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ อะไรนะคะ
อ้าวพี่โอ ก็สนิทสนิทค่ะ
แต่ยังไม่ให้
ยังไม่รีบค่ะยังไม่รีบ
คุณแม่ไฟเขียวไหมคะ
คุณแม่ไม่ได้ไฟเขียวหรือว่าไฟแดงค่ะแม่ก็ปล่อยให้มันเป็นไปตามเวลาแล้วก็อยู่ที่ลูกแล้วกันค่ะ
คุณแม่ห่วงเอสเธอร์ไหม
แม่ห่วงไหมหนูว่าแม่ทุกคนรักลูกเขาก็ต้องมีช่วยสกรีนช่วยดูช่วยคอยให้คำปรึกษาอะไรที่ดีก็ว่าดีแต่ถ้าอะไรที่ไม่ดีแม่เขาก็คอย support เราอยู่ข้างหลังอยู่แล้วค่ะ
แสดงว่าตอนนี้คุณแม่ก็เหมือนจะให้ผ่านกับพี่เคนนะคะเพราะว่า
โอ๊ยอย่าเพิ่งเรียกว่าให้ผ่านเลยเรียกว่าเราทำความรู้จักกันไปเรื่อยๆดีกว่าค่ะ
พี่เคนนี่เจอคุณแม่บ่อยไหมคะ
เจอบ่อยเจอบ่อยค่ะเวลาไปไหนก็คุณแม่ก็ไปด้วยตลอดค่ะ
คุณแม่ว่าไง
เขาก็ดูน่ารักดีค่ะดูแบบว่าคือด้วยความที่เขาเป็นคนแบบว่า ลุยๆเป็นคนตลกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วแม่ก็เป็นคนที่แบบพอได้ถ้าได้คุยกับใครถ้าได้คุยกับเขาจริงๆคือก็จะรู้ว่าคุณแม่หนูเนี่ยเป็นคนที่สบายเป็นคนที่ตลกเหมือนกันน่ะค่ะอืมใช่ค่ะ